เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคอหวยอ่ะลูกอ่ะ คาบอ่ะ อ่ะคาบเร็วๆเดี๋ยวอ่ะตะวัน อ่ะคาบเร็วๆคาบใบหนึ่ง อ่ะ เอออ่ะหนึ่งเอาไว้มานี่ อ้าว อ่าเอาเร็วลูกอ่ะเฮงเฮงปังปังๆนะลูก เดี๋ยวอ่ะตะวันจะคาบตัวไหนอ่ะ อ้าวเลยอ่ะตะวันคาบ คาบอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เอาเร็ว อ่ะตะวันคาบ อ่ะอ่ะตะวันคาบเลยอ่ะคาบเลย อ่ะตะวันคาบจะคาบตัวไหน อ่ะคาบอ่ะคาบอ่ะ คาบเลยเร็วคาบเลย อ่ะคาบเลย ตะวันจะคาบตัวไหนเร็วๆ อ่ะ อ่ะ เอาเร็ว เอาเร็ว อันนี้นะเออมามาอยากกินไหมล่ะไม่ อ่ะ อันนี้ อ่ะตะวันอ่ะ อ่ะ อ่ะเร็วๆ คาบเร็วๆ คาบเร็วๆ คาบตัวไหนเร็วๆมันสิบ่มีเงินกินข้าวแล้วนี่เห็นเร็วๆแม่สิซื้อเลขมื้ออื่นนี่เอาเร็วๆคาบตัวใด เอา เอามาคาบใหม่ อยากกินไหมล่ะลูก ตัวนี้ชัวร์ๆมันบ่ ชัวร์แล้วมันบ่ รอบที่สองจากเขียนผิด เออ เด้อพี่น้องเป็นทางเลือกหนึ่ง